แล้วผมก็ขึ้นมาถึงสันเขื่อนในตอนเช้า ประกอบกับมีกลิ่นไอดินอ่อนๆลอยเตะจมูกในตอนเช้านี้ และออกเดินทางเพื่อมาแช่น้ำที่คลองมะเดื่อ เราได้หาที่นั่งแล้วก็ได้สั่งอาหารที่สวนลุงพรรีสอร์ทนี้
ลูฟี่ ฮะ เจ้าของชอบดูวันพีซป่ะเนี่ย ฮะ เจ้าของชอบดูวันพีซป่ะเนี่ย ครับผม ขอบคุณครับ ลูฟี่
สำหรับวันที่สามของการโรดทริปนี้ ผมก็ได้ตื่นแต่เช้าเพื่อมาเล่นกับน้องแมว และยังออกมาเดินสำรวจบริเวณรอบๆของที่พักนี้ ผมพบว่าเป็นบรรยากาศฟ้าหลังฝน บรรยากาศก็เลยดูจะเย็นๆหน่อย จะเห็นว่าบรรยากาศภายในรีสอร์ทค่อนข้างจะร่มรื่น และเงียบสงบมากๆ
ปลาคาร์ฟเลย
<laughs> แค่แกล้งน้องแมวเล่นๆครับ แต่ภายในรีสอร์ทนี้ก็มีน้องแมวที่คอยต้อนรับนักท่องเที่ยวอยู่เหมือนกันครับ มีอยู่สองตัว ตัวสีส้มจะชื่อว่าเจ้าลูฟี่ แต่อีกตัวจำชื่อไม่ได้ครับ ในตอนที่ผมเดินชมบรรยากาศภายในรีสอร์ทอยู่ ผมก็ได้เห็นนกที่บินลงมาเกาะบนเชือก ดูแปลกตาไม่เคยเห็นเหมือนกันครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นนกชื่อว่าอะไร สายพันธุ์อะไร อ๋อ ผมลืมบอกไปครับ ที่รีสอร์ทแห่งนี้ก็มีบริการอาหารและเครื่องดื่มไว้ต้อนรับนักท่องเที่ยวอยู่นะครับ สำหรับใครที่จะมาพักที่ River and Mountain Resort นะครับ บริเวณข้างหลังรีสอร์ทมีลำธารไหลผ่านด้วยนะครับ เผื่อว่าเพื่อนๆอยากจะมาแช่น้ำเล่น ในช่วงที่ผมมานครนายกนี้ก็เป็นช่วงเริ่มต้นที่จะเข้าสู่หน้าฝนพอดี ก็เลยจะเห็นว่าน้ำยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ เหมาะแก่การที่เราจะมานั่งเล่นหรือมาแช่น้ำ และผมก็ได้เวลาเช็คเอาท์และเก็บข้าวของก่อนจะออกเดินทางกลับกรุงเทพ เป็นครั้งแรกที่ผมและแฟนออกเดินทางโรดทริปแบบนี้ ปกติเราจะขับรถยนต์ไป ผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะชอบหรือเปล่า แต่อย่างน้อยก็ได้ลองดูกับการท่องเที่ยวในแบบนี้ สักครั้งหนึ่งและสำหรับการท่องเที่ยวนครนายกทริปนี้ สามวันสองคืน และเป็นการรถทริปครั้งแรกของแฟนผม ถึงแม้ว่าระยะทางมันอาจจะไม่ได้ไกลมาก แต่ผมก็อยากให้เขาได้ลองสำหรับการท่องเที่ยวในครั้งนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามารับชม และในครั้งต่อไปเราจะไปท่องเที่ยวที่ไหนกัน โปรดติดตามการท่องเที่ยวครั้งต่อไปของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ